สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์ดสุขุสุกุล สาวเขมรเนาะเฮ็ดรายการเนาะไปสัมภาษณ์แม่ค้าในตลาดเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เว้าแบบมั่นใจแฮงนะ ว่าแม่ค้าในตลาดนี่ทุกคนนะเว้าภาษาเขมรได้สื่อสารภาษาเขมรได้นะ และการสัมภาษณ์ของรายการเพิ่นก็ได้ถามแม่ค้าว่าอ่าแม่ค้านี่ราคาเท่าไหร่นะ เจอแม่ค้าตอบกลับทำเอาเงิบมาเลยนะทำเอาสาวเขมรน้อยนี่ไปบ่เป็นเลยเนาะ เชื่อว่าถึกใจคนไทยหลายๆคนแม้แต่ข้อยเองเนาะถึกใจข้อยแฮงเขาบอกเลย <laughs> เฮาไปเบิ่งคลิปกันเนาะ
លក់ផ្លែឈើអញ្ចឹងណាបងប្អូនតែអត់ទាន់ឃើញមានសាច់មានអីទេហើយសំខាន់អ្នកនៅសរិទ្ធនេះអ្នកលក់នៅនេះបងប្អូនសុទ្ធតែចេះខ្មែរទាំងអស់ហ្មងនិយាយទៅសឹងថាកៅសិបប្រាំភាគរយចាព្រៃមែនបងអានេះផ្លែគេដែរបង
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎ចា
นี่แหละนะ
អត់ចេះហ៎អត់ចេះហ៎
รู้จัก แม่ค้าในตลาดน้อยเกินไปแล้วเจ้านะ เผอิญว่าคนไทยเขาบ่เฮียนภาษาเขมรเด้อจ้านางนะ เขาเฮียนภาษาไทยนะ การที่จะถามเขาต้องถามเป็นภาษาไทยแม่ค้าตอบได้แซ่บมากตอบได้แบบเงิบเลยทีเดียวจ้ะนะง่ายเงิบไปเลยนะ ถ้าจะถามต้องถามเป็นภาษาไทย นี่มันประเทศไทยบ่แม่นประเทศเขมรนางนะ <laughs> แม่ค้าก็ตอบแบบเบาๆทำเอานางไปบ่เป็นเลยเนาะอุตส่าห์ว่า แม่ค้าทั้งเบิดนั้น ฮู้จักภาษาเขมรพะเนาะ <laughs> พอถามมาเป็นจั่งใดล่ะ เจอแม่ค้าบอกต้องเว้าเป็นภาษาไทยต้องถามเป็นภาษาไทยเบาๆแต่ว่าน้ำหนักล้นตาชั่งนะ <laughs> พามเขาให้เป็นจั่งใดล่ะเงือบซั่นตั่ว <laughs> แถมบ่พอนางสาวเขมรน้อยนี่ตอบกลับมาว่าบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องพะนะ เว้าภาษาไทยบ่เป็นพะนะที่แท้เพิ่นเว้าภาษาเขมรบ่เออ ที่แท้สาวเขมรน้อยเว้าภาษาไทยบ่เป็นแล้วก็นำมโนมนาใส่แม่ค้าอยู่ในตลาดนั้นว่าแม่ค้าเว้าภาษาเขมรได้พะนะ <laughs> เป็นจั่งใดล่ะนะอย่ามั่นใจนะมื้อหน้านะถ้า บ่ฮู้จักแม่ค้าในตลาดนะนะ แม่ค้าในตลาดนะเขาเป็นตลาดไทยแล้วบ่แม่นตลาดเขมรนะ ถ้าอยากถามภาษาเขมรต้องไปตลาดเขมรต้องข้ามไปในฝั่งเขมรเด้อเถอะหน้านะจะบ่ได้หน้าแหกอันนี้ฝั่งไทยนะในพื้นแผ่นดินไทยนะคนไทยเขาบ่ได้เรียนภาษาเขมรคนไทยเขาเรียนภาษาไทยนะขายผักขายมี่ซี่ซอมในตลาดเขาก็เว้าเป็นภาษาไทยนะ <laughs> นั่นแหละนะ นี่ค่อยจะให้แม่ค้านี่แหละเป็นวิลาสตรีนะ <laughs> ค่อยจะยกแม่ค้าทางฝั่งไทยเนี่ยแหละเป็นวิลาสตรีนะตอบได้คัก ตอบได้แซ่บตอบได้แบบเบาๆแต่เชือดนิ่มๆสินะ <laughs> ในคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าแม่ค้านะเว้าภาษาเขมรได้มันก็สิอ้างอีกแหละนะ ว่าคนไทยท้องถิ่นแถวนั้นเป็นคนเขมรนะ <laughs> มันก็สิไปมโนมนาเองแหละ แต่ว่าแม่ค้าเฮ็ดถูกแล้วเนาะตอบเราไปแบบนั้นถือว่าสุดยอดนะ ต้องถามเป็นภาษาไทยเท่านั้นต้องเว้าเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะอืมนะ ตบมือชมเชยแม่ค้าเนาะ ยกย่องให้เป็นวีรสตรีได้นะเฉียบคมเฉียบ นะ <gasps> แน่นะ แม่ค้านี่แบบ ตอบแบบ สีหน้าท่าทางมาพร้อม อืม อืมนะเธอเลิศค่ะแม่ค้าเลิศหลายนะเลิศเลิศที่สุดเลิศแห่งนะ แม่ค้าเขาเป็นแม่ค้าฝั่งไทยจิแม่เขาเว้าภาษาเขมร ปัญญาอ่อน <laughs> ย่างหนีแทบบ่ทันเห็นบ่นะ <laughs> ย่างออกจากตลาดแทบบ่ทันเป็นจังใดล่ะนะ มั่นเกินนะมั่นเกินนี่แหละเขาว่ามั่นเกินนะ ความมั่นก็จะเฮ็ดให้เฮาหันตกลงมานะ ตกลงมาหมอบ่หับเหน็บเลยล่ะเรื่องนี้ <laughs> ถ้าเกิดแม่ค้าเว้าภาษาอังกฤษใส่จิบ่ เงือบหนักกว่านี้บ่ <laughs> ก็เห็นแล้วค่อยก็อดขำบ่ได้ อุตส่าห์มั่นหน้ามั่นโหนกนะอุตส่าห์มั่นแบบ เต็มที่นะ เว้าออกไมค์ใส่กล้องอย่างดี แม่ค้าอยู่นี่เว้าภาษาเขมรได้เบิดทุกคนพะนะอืมพอสัมภาษณ์ก็เป็นจั่งใดล่ะนะ มื้อหน้าสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยเด้อนะนะ เพราะนั่นน่ะมันฝั่งไทยพื้นแผ่นดินไทยนะ มันบ่แม่นพื้นแผ่นดินเขมรนะ แม่ค้าเป็นแม่ค้าไทยเด้บ่แม่นแม่ค้าเขมรอีกนะ เดี๋ยวเขาเบ้าภาษาเขมรตอบกลับไป ตลาดนี่จะบ่ได้ขึ้นอันเป็นมรดกโลกผมบอกจะบ่ได้ไปฟ้องศาลโลกว่าคนในตลาดอันเป็นคนเขมรเบิดบ่ <laughs> แห้งอันใดกะย่าเนาะมักมโนมนาเป็นของเขมรมักกบนะอีหยังกะย่ามักอยากได้ของเขาสินะถ้าเกิดแม่ค้าเท่านั้นลงเบ้าภาษาเขมรใส่ออกใหม่อุ้ยมโนมนาภาษาเขมรจิบ่ได้เป็นภาษาแบบระดับอาเซียนพุ่นบ่จักนะ <laughs> จิบ่อันขึ้นเป่าประกาศออกหนังสือมาว่าภาษาเขมรเป็นภาษาหลักทั่วโลกพุ่นบ่จักนะ ดีแล้วแม่ค้าที่จะเว้าภาษาไทยตอบใส่เราแบบนั้นนะเขาจะได้ฮู้แน่นะ นี่มันที่ของไทยนะหนักแน่นเขาไว้แม่ค้านะ <laughs> เราก็แบบว่างวยเลยได้เนาะอันสาวนักข่าวก็ง่วยไปเลยนะ แห้งไปเลยอ่ะคักบอกนะ มีการถามแม่ค้าเว้าหยังเว้าหยังเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องเพิ่นนะ <laughs> แหมฟังบ่รู้เรื่องเจ้ามันไปถามภาษาเขมรเขาทั้งๆที่เขานั่งขายผักอยู่ในประเทศของตัวเองไปถามภาษาเขมรเพื่อนะเพื่อหยัง <laughs> แล้วแถมมโนมนาว่าแม่ค้าอยู่นั่นหันว่าเว้าภาษาเขมรได้เบิดเพิ่นนะ <laughs> บ้านเขาขอเรียนภาษาไทยเด้อนะ ลองภาษาไทยมาก็เป็นภาษาอังกฤษพุ้นนะ เขาบ่เอาภาษาเขมรเข้ามาเรียนดอกนะ ธุระกงการอย่างที่เขาจะไปเรียนภาษาเขมรที่เขาจะมาเบ้าภาษาเขมรในพื้นแผ่นดินเขา <laughs> นะสุดยอดเลยเด้อแม่ค่ะ เก่งหลาย เท่หลาย